ช่องพรชัยซื้อ ขายเหรียญ รับซื้อ สองพัน บาทกันเลยทีเดียว หนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซื้อจริง จ่ายจริง สวัสดีครับผมเจ้าของช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ ช่องรับซื้อเหรียญและอนาคตจะเป็นทั้งช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญกันเลยทีเดียว เอฟ ซี ตัดต่อคลิปอัพโหลดทางหลังบ้าน YouTube นะอืมก็จะไม่มีลูกเล่นเราจะไม่วางตัวรูปตัวหนังสือรูปโปรไฟล์วิ่งด้านล่างนะฮะโอเคเนาะช่องทางการติดต่อให้ เอฟ ซี ดูทางนี้เลย เอฟ ซี ก็เดี๋ยวใครที่มีเหรียญตรงตามที่ช่องพรชัยประกาศรับซื้อไปนะฮะ ถ้าหากมีเหรียญต้องการขายเนี่ยให้ เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เห็นไหมฮะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วให้ เอฟ ซี ถ่ายรูปเหรียญของท่านนะฮะเออมาทาง ไอ ดี ไลน์ เพื่อให้แอดมินช่องของพรชัยประเมินราคาให้นะฮะถ้าเหรียญของท่านตรงตามที่เราประกาศรับซื้อไปหรือไม่ก็เหรียญของท่านเนี่ยมีจำนวนพอที่ จะส่งแล้วคุ้มค่าจะส่งเหลือเงินเป็นของท่านค่าขายเหรียญเนี่ยท่านต้องการส่งก็คุยกับแอดมินได้เลยโอเคเนาะ ก็ขึ้นปกคลิปไว้นะฮะรับซื้อ สองพัน บาทกันเลยทีเดียว สำหรับนักสะสมท่านใดนะฮะที่มีเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑดูตรงนี้เลยนะฮะเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะอืม รับซื้อกันนะฮะผ่านการใช้งาน สองพัน บาทกันเลยทีเดียวสำหรับนักสะสมท่านใดที่มีจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญนะฮะ จำนวนหนึ่งร้อยเหรียญตรงนี้หนึ่งร้อยเหรียญนะฮะ เอฟ ซี นะถ้า เอฟ ซี มีจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยช่องพรชัยรับซื้อในจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญฮะในราคา สองพัน บาท ผ่านการใช้งานสมบูรณ์แบบนี้นะฮะโอเคเนาะขอบไม่บินกลางเหรียญไม่ผูกก่อน ร้อยเหรียญจ่าย สองพัน บาทสรุปแล้ว เอฟ ซี ฮะก็โดนเหรียญละยี่สิบบาทก็ถือว่าสูงเลยนะฮะนะเออถ้าใครส่งร้อยเหรียญฮะ ช่องพรชัยจ่าย สองพัน บาทเท่ากับเหรียญละยี่สิบบาทนี่คือการโปรโมชั่นนะฮะนี่คือการโปรโมชั่นถ้าไม่โปรโมชั่นนะฮะนะจะส่งมาร้อยเหรียญหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญฮะนะตอนนี้ก็ซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ สิบห้า สิบหกไม่เกินสิบเจ็ดบาท นะโอเคนี่ฮะช่วงนี้โปรโมชั่นอยู่ถ้าใครมาร้อยเหรียญท่านเดียวนะ เนี่ยช่องของพรชัยจ่ายร้อยเหรียญต่อ สองพัน บาท แต่ถ้าใครส่งมาไม่ถึงร้อยเหรียญก็ส่งได้นะฮะนะเออจะมีเท่าไหร่ล่ะอืมแล้วแต่ท่านเลยนะฮะหนึ่งเหรียญสองเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญอ่าสามสิบเหรียญสี่สิบเหรียญอืมก็รวบรวมมาส่งมาพร้อมกับเหรียญอื่นๆใช่ไหมนะฮะถ้าไม่ถึงร้อยเหรียญรับซื้อกันในราคาเหรียญละสิบห้า สิบหกไม่เกินสิบเจ็ด ถ้าไม่ถึงร้อยเหรียญฟังให้ดี เอฟ ซี นะฮะถ้าส่งมาไม่ถึงร้อยเหรียญ เหรียญละ สิบห้า สิบหก ไม่เกิน สิบเจ็ด บาท แต่ถ้าใครส่งมา หนึ่งร้อย เหรียญแบบนี้ รับทันทีฮะ สองพัน บาทกันเลยทีเดียว โอเคเนาะก็ช่วงนี้โปรโมชั่นให้ถ้าร้อยเหรียญนะอืมเพราะว่าราคาปกติธรรมดาตอนนี้ตลาดเหรียญเขาเล่นกันแค่เหรียญละสิบห้าบาท นะประมาณนี้ประมาณไม่เกินสิบห้าบาทนะเออก็ตอนนี้โปรโมชั่นให้ใครมาร้อยเหรียญฮะพรชัยให้ก็ สองพัน บาทร้อยเหรียญก็เท่ากับว่าโดนเหรียญละยี่สิบบาทเลยนะฮะ เอฟ ซี ลองไปเลือกเลือกเอาจะส่งแบบไหนแต่ถ้าใครมีไม่ถึงร้อยเหรียญจะเป็นสิบเหรียญยี่สิบเหรียญสามสิบเหรียญจะส่งก็ส่งได้ทั้งนั้นแหละโอเคเนาะอ่ะ คลิปนี้จบละเด้งแรกนะฮะนะคลิปเดียวดูสองเด้งคลิปเดียวดูสองเด้งเด้งแรกฮะรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอ่ะจบละหลังจากนั้นฮะเดี๋ยวเราจะมาดูเด้งที่สองก็คือนะฮะช่องพรชัยเปิดกล่องรับซื้อเหรียญนี่คือเด้งที่สองนะฮะ นะคลิปเดียวดูสองเด้งโอเคเนาะเดี๋ยวพรชัยขออนุญาตนะเออดันเหรียญออกไปด้านบนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูกล่องกล่องซึ่งภายในบรรจุเหรียญนะฮะอืมเราดูกันเลยเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล่องซะก่อนเปิดกล่องซะก่อนเนาะรู้สึกว่า กล่องนี้นะ เอฟ ซี จะส่งมาจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งจากจังหวัดนครสวรรค์ก็เป็น เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องปามาตลอดนะฮะประมาณนั้นโอเคเนาะหรือเรามาดูเหรียญจากจังหวัดนครสวรรค์กันประมาณนี้เลย ครับสวัสดีครับเจ้าของกล่องคุณบินนะเออก็เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดนครสวรรค์อำเภอก้าวเลี้ยว ส่งถึงช่องของพรชัยซื้อขายเหรียญโอเคเนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาดูเด้งที่สองคลิปเดียวดูสองเด้งอ่ะประมาณเนี้ย ภาพคมชัดไหม เอฟ ซี ก็ว่าน่าจะพอได้อยู่เนาะนะอ่ะก็เดี๋ยวเรายกเหรียญออกมาก่อนนะเอากล่องออกไปเออหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญกันว่ามีเหรียญกันบ้างโอเคเนาะ เดี๋ยววันชัยจะขออนุญาตเปิดอย่างนี้เลยนะฮะนะเพราะเขาเป็นเหรียญเนาะเออเพราะเขาม้วนมาแบบค่อนข้างจะอ่าอ่าแน่นขนาดนี้นะโอเคเนาะก็คงต้องหาเงินไม่เจอละ มามาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยแอนแอนเหรียญอะไรจากอำเภอก้าวเลี้ยว อำเภอก้าวเลี้ยวส่งเหรียญอะไรมานะโอเคเนาะ อ่ะดูแบบนี้เลย รู้สึกว่าแอดมินจะว่าจะมีอ่าเหรียญห้าบาทครุฑตรงโค้ดยี่สิบห้าโค้ดหายากลำดับสองได้มั้ง นะเออเดี๋ยวไปเนี้ย โอเคเนาะได้กันมา เอฟ ซี ประมาณสักอืมหนึ่งชิ้นสองชิ้น สามชิ้นสี่ ชิ้นห้าชิ้น อืมหกชิ้น โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นไหนกันก่อนนะดูชิ้นชิ้นไหนกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกจะดูที่อันนี้เป็นห้าบาทลูกเสือโลกใช่ไหมอืม เอฟ ซี อันนี้จะเป็นห้าบาทที่ลึก เอฟ ซี นะห้าบาทที่ระลึกครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลก นะอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกโอเคเนาะใครมีติดต่อมานะฮะนะเออหรือว่าเป็นวาระอื่นอันนี้โทษทีอันนี้เป็นสิบบาท เอฟ ซี นะสิบบาทครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกอันนี้เป็นชนิดราคาสิบบาทด้านหน้าแบบนี้ ใครมีติดต่อมานะฮะนะใครมีติดต่อมารับซื้อฮะนะราคาตอนนี้ก็น่าจะอยู่กันที่ อืมพอใช้ว่าน่าจะอยู่ที่หลักร้อยจะกี่ร้อยเท่านั้นเองแต่ไม่สูงนะฮะนะหลักร้อยจะกี่ร้อยเท่านั้นเองเออ สำหรับอ่าห้าบาทที่ลึก ครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยว <coughs> ยังไงราคาไปคุยกับแอดมินเอานะ เอฟ ซี นะเพราะพรชัยทำรายการค่อนข้างเยอะจะจำราคาไม่ค่อยได้แต่ที่แน่ๆราคาไม่ต้องกังวลฮะซื้อตามตลาดเหรียญอยู่แล้วโอเคเนาะหลังจากนั้น ตรงนี้จะเป็นอ่านี่ก็เหรียญสิบบาทที่ลึกนะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นเหรียญสิบบาทที่ลึกอืม ที่เราเรียกกันว่าสิบบาทบ้านหลังเล็กนั่นเอง อ่ะ สิบบาทที่ระลึกรับซื้อกันทุกวาระนั่นแหละ เอฟ ซี ใครมีติดต่อมานะโอเคเนาะรับซื้อกันทุกวาระนะอืมถ้าใครติดตามราคาเหรียญจะรู้ว่าถ้าเป็นเหรียญอ่าที่ลึกราคาเขาจะจะจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ซื้อขายกันได้ในช่องของพรชัยนะฮะอืมดีกว่าไม่มีที่ขายใช่ไหมเพราะสมัยก่อนเนี่ย เอฟ ซี นะเขาก็รับแลกเท่าหน้าเหรียญกันบ้างอะไรกันบ้างนะพอมายุคปัจจุบันวันนี้แหละก็มีราคาเกินหน้าเหรียญขึ้นมาโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนี่เป็นสตางค์สตางค์อ่าหรือว่าเหรียญกษาปณ์ดีบุกสมัยรัชกาลที่แปดนะคล้ายๆสตางค์รูอืมลายไทยกนกแข้งสิงใครมีติดต่อมานะฮะก่อนหน้าโน้นราคาแพงมากเลยเพราะเหรียญยังไม่เผยโฉมออกมามากขนาดนี้อืมนะตอนนี้เหรียญเผยโฉมออกมาค่อนข้างเยอะ นะราคาก็จะไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนนะซื้อขายกันหลักสิบจะกี่สิบเท่านั้นเองไปคุยกับแอดมินได้ไม่ผ่านการใช้นะฮะ <coughs> เอฟ ซี บอกอาพรชัยไอนะฮะ รู้สึกตรงนี้จะเป็นอ๋อนะฮะ เอฟ ซี ฮะเหรียญ อ่าเหรียญห้าสิบสตางค์หมุนเวียนรัชกาลที่เก้าเนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะฮะเออประมาณเนี้ย นะเดี๋ยวจะซื้อแบบเป็นทางการเมื่อไหร่เดี๋ยวแจ้งให้นะฮะสำหรับเหรียญอ่าห้าสิบสตางค์หมุนเวียนเนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กสมัยรัชกาลที่โทษทีรัชกาลที่เก้า เอฟ ซี โทษทีนะฮะนะอืม ใครมีติดต่อมานะฮะ นะลองติดต่อมาดู โอเคเนาะ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ก็เล่นหากันอยู่ที่หลักสิบนะฮะอืมนะการซื้อเข้าหลักสิบ อืมจะกี่สิบเท่านั้นเองนะฮะประมาณนี้แหละ นะโอเคเนาะอืมใครมีก็ลองไปสังเกตดูอันนี้เหรียญเขาสวยอยู่ใน เอฟ ซี ฮะนะอยู่ในโหมดที่ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการล้าง อืม ประมาณเนี้ยแต่เหรียญนี้สวยกว่าใครเพื่อนในแบบนี้ไม่ผ่านการใช้เออประมาณนี้นะแต่อันนี้ก็ถ้าผ่านก็ผ่านน้อยแต่ผิวเขายังสวยนะยังได้ผิวเดิมอืมบางทีสภาพผิวเหรียญเขาก็แปลงตัวเขาเองก็มีโอเคเนาะง่ายๆ เอฟ ซี ใครที่มีนะฮะ เหรียญห้าสิบสตางค์ว่าจะเป็น ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่อย่างนี้ติดต่อมาเนาะก็คอยติดตามสำหรับปีสามสิบเดี๋ยวอันดับที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพรชัยจะประกาศรับซื้อให้นะเอออันนี้เป็นอันดับที่สอง สี่ล้านกว่าเหรียญนะซื้อขายก็เลยยังไม่แพงเพราะหลักอ่าหลักจำนวนการผลิตก็แตะหลักล้านโอเคเนาะใครมีติดต่อมาหากต้องการขายหลังจากนั้น เอฟ ซี อันนี้จะเป็นสิบบาท สิบบาทสองสีนะสิบบาทสองสีเราเรียกกันว่าสิบบาทเอเปกนะเออได้กันมาสามเหรียญประมาณนี้ นะใครมีติดต่อมานะสิบบาทสองสีที่ลึกไม่ว่าจะเป็นเอเปกหรือวาระอื่นๆรับซื้อกันทุกวาระเลยสำหรับสิบบาท สองสีอืมก็ต้องบอกว่าถ้าสวยฮะผิวไฟจับเจิดจ้าเลยนะ ผิวไฟจับเจิดจ้าแดงปู๊ดเลยแบบนั้น เอฟ ซี นะทั้งทั้งด้านหน้าด้านหลังก็ตอนนี้ให้ราคาอยู่ที่ประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบบาท ประมาณนี้แหละ นะเออเว้นแต่ใครจะส่งอ๋อ สภาพผ่านการใช้งานมาราคาก็จะต่ำอยู่นะเออต่ำกว่านี้แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานผิวไฟจับเลยนะไม่มีคราบรอยนิ้วมงนิ้วมือประมาณเนี้ยนะก็ซื้อกันได้อยู่ที่หลักร้อยถึงร้อยสิบร้อยยี่เป็นบางเหรียญนะเออประมาณนี้แหละใครมีติดต่อมานะทุกวาระเลยสำหรับสิบบาทสองสี่ที่ระลึกโอเคไหมเออหลังจากนั้นนะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูออ ถุงสุดท้ายกันห่อสุดท้ายนะที่แอดมินแจ้งคร่าวๆว่าจะมีโค้ดยี่สิบห้ามาด้วยสำหรับครุฑตรงนะ เอฟ ซี ฮะตรงนี้จะเป็นอ่าดูตรงนี้เนาะจะเป็นเหรียญห้าบาทครุฑตรงหรือว่าครุฑพานะฮะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้ามองเห็นไหมเอ่ยทางไกลนะภาพไกลน่าจะเห็นอยู่เนาะ อืมเพราะกล้องกล้องพลชัยต้องจับไกลนะถ้าดึงมาใกล้แล้วภาพก็จะเบลอนะเออต้องจับประมาณนี้ขึ้นอยู่กับค่าของกล้องเขาโอเคเนาะมาเดี๋ยว นะ เอฟ ซี จะเป็นโค้ดอะไรเดี๋ยวจะดูที่ตัวนกวาอยู่พักกัน นะฮะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดหรือว่ายี่สิบเก้าได้กันมาสี่เหรียญนะฮะเดี๋ยวเอ่อ คงจะต้องส่องกล้องนะ เอฟ ซี เพื่อความแม่นยำเนาะนะอยู่ที่ตัวนกวาอยู่พักใต้ใต้สระอาเห็นไหมฮะเออจะเป็นโค้ดอะไรนะเดี๋ยวพรชัยจะส่องให้ดูทีละเหรียญละเหรียญนะอืมอย่างนี้ก็อาจจะมองเห็นกันแต่ว่านะฮะส่วนส่วนตัวพรชัยจะต้องส่องกล้องด้วยอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะเรามาลุ้นเหรียญแรกกัน เอฟ ซี นี่เป็นโค้ดยี่สิบห้าฮะ นะเออนะก็ต้องบอกว่าโค้ดยี่สิบห้าเนี่ย นะผลิตน้อยหายากลำดับที่สองจำนวน ห้าแสน เหรียญเท่านั้นเองหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญที่สอง เหรียญที่สองก็เป็นโค้ดยี่สิบห้า เอฟ ซี นะโค้ดยี่สิบห้ามาดูเหรียญที่สามฮะ เอฟ ซี พรชัยจะพาไปเร็วเลยนะ อืมอย่างเหรียญที่สามก็โค้ดยี่สิบห้าเรามาดูเหรียญสุดท้ายกันนะเอ๊ะสำหรับเปิดกล่องวันนี้ ก็คงจะเป็นโค้ดเดี๋ยวดูก่อนเนาะ ครับ เอฟ ซี เป็นโค้ดยี่สิบห้าทั้งหมดเลยนะทั้งสี่เหรียญนะโค้ดยี่สิบห้า ห้าบาทคุดตรงแล้วคุดผ่า เอฟ ซี เขาผลิตออกมาประมาณสัก ห้าแสน เหรียญนะผลิตน้อยลำดับที่สองนะถ้าเป็นโค้ดยี่สิบหกก็จะประมาณ หนึ่งแสน เหรียญน้อยที่สุด นะแล้วก็จะมีโค้ดยี่สิบเจ็ดโค้ดยี่สิบแปดแล้วก็โค้ดยี่สิบเก้าเหรียญห้าบาทคุดตรงนะถ้าครบทุกปีทุกโค้ด ก็จะประมาณห้าเหรียญ ห้าปีพศ โอเคเนาะตรงนี้จะเป็นปีพศสองพันยี่สิบห้าโค้ดยี่สิบห้า นะอืมก็รับซื้อกันก่อนอ่าย้อนหลังไป สองสาม ปีราคาแพง นะอืมนะเหรียญหนึ่งเนี่ยหลายร้อย นะแต่ปัจจุบันนี้ก็นะมีการพบเจอกันค่อนข้างมากเออในจำนวน ห้าแสน เหรียญนั่นแหละ นะก็ราคาก็จะ drop ๆลงนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ซื้อกันอยู่ที่ร้อยกว่า ถ้าไม่ผ่านการใช้งานสารผิวไฟเดิมๆจริงๆเนี่ย นะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยในยุคปัจจุบันวันนี้นะถึงยังไงก็แล้วแต่เสียโค้ดยี่สิบห้ายังคงเป็นโค้ดที่นักสะสมตามหาเพราะมียอดจำนวนการผลิตออกมาเพียง ห้าแสน เหรียญเท่านั้นเอง โอเคเนาะอ่ะวันนี้เราได้เหรียญมาทั้งเหรียญเด็กโค้ดยี่สิบห้าเอยแล้วก็เอเปกนะฮะแล้วก็ห้าบาทลูกเสือโลกประมาณนี้ของนักสะสมท่านนี้เนาะอืมเอาเดี๋ยวใครมีเหรียญแบบนี้ติดต่อมาได้นะช่องของอ่าพรชัยรับซื้อเออเห็นไหมเขาส่งแค่นี้เขาก็คุ้มค่าจะส่งละ นะเขาจะทยอยส่งนักสะสมทยอยทยอยมาประมาณนั้นแหละโอเคเนาะใครต้องการขายเหรียญให้ช่องของพรชัยสามารถติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ ให้ดูตอนตอนต้นคลิปใช่ไหมนั่นแหละนะโอเคเนาะก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกด กระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของพรชัยไว้เพื่อไม่พลาด คลิปวิดีโอต่อๆไปขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยเนาะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เอฟ ซี เนาะสวัสดีครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ดีกว่า บ๊ายบาย